สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภัทรียาถนอมเกียรติ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาค่ะ
ยาหมายถึงสารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุประสงค์ในการใช้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาของร่างกาย ลักษณะทางกายภาพของยามีสามรูปแบบ ยาที่มีลักษณะเป็นของแข็ง ของเหลว และยากึ่งของแข็ง การสังเกตก่อนใช้ยา หนึ่ง อ่านชื่อของยา สอง ดูชนิดของยา ใช้ตามอาการที่เราเป็น สาม อ่านวิธีใช้ยาชนิดนั้น สี่ อ่านคำเตือนก่อนใช้ยาทุกครั้ง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องอ่านคือวันผลิตและวันหมดอายุ ต่อไปจะเป็นการตวงยา เป็นการตวงยาแบบยาน้ำ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาจะได้ทั้งหมด หนึ่งจุดสาม ซีซี หนึ่งส่วนสองช้อนชาจะได้ทั้งหมด สองจุดห้า ซีซี สามส่วนสี่ช้อนชาจะได้ทั้งหมด สามจุดแปด ซีซี หนึ่งช้อนชาจะได้ทั้งหมด ห้า ซีซี ถ้าเป็นแบบช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สิบห้า ซีซี จะเท่ากับ สาม ช้อนชาค่ะ การแบ่งยาชนิดยาเม็ด นี่คือเครื่องตัดเม็ดยา จะช่วยทำให้ขนาดยามีขนาดเท่ากัน